เข้า
โอ้ได้ดิวะ
เลยก็โอเค
โอ้ยนี่นี่นี่คนเดียวเหรอหรือหลายคน
คนเดียวไอ้เต้ยมีตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อเตอร์เดี๋ยวปลากระบอก
ปลาเก่ามันกระโดดออกตัวไม่ใหญ่ฝ่ามือ
อืม เอาเดี๋ยวรับก่อนไหมรับก่อนไหมหรือไงเอาอันไหนก่อนส่งขึ้นมา เอาปืนใช่ไหม
ไอ้ปืน
ปุ๊บโอเค สาย
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้เสียดาย
เกาะลูกยางอ่ะ
ในความหนาเมื่อกี้เราไปสองตัวแล้วปลาดุกทะเลก็มีเออปลาดุกทะเลไปไหนอายุ
อยู่
ปลาดุกทะเลมัน
เฮ้ยมันกระโดดออกจริงเหรอสองตัว
นี่ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวครึ่งโลด้วย ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
มันก็มันก็ราวๆนี้ใหญ่กว่านี้หน่อยเดียวแหละมันก็ราวๆไซส์นี้ตัวใหญ่เป็นไซส์นะ
โอ้ยเสียดายจัง
ให้ตัว
ฮะอันนี้เอาขึ้นเลยเหรอ
นี่อะไรเหนื่อยปืน
อ่ะ
ปืนใช้ไม่ได้แล้ว
วางวาง
โอเค
อืม
มันไม่มีไซส์ใหญ่เห็นเลยมันมีไซส์แค่นี้ อันนี้ก็ฝ่ามือ
อ๋อ โอ้ก็ถือว่าได้นะเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกวันนี้เอาทั้งวันแหละ
ตัวนี้ เรือปืนกระบอกไม่ใช่ไซส์ในยุคมา
อืม ทำไมเวลามันเข้าเข้ารูใหญ่เนาะ
เอากี้ตัวใหญ่กว่านี้เสือกเสือกทะลึ่งรุด เอาไว้เนี้ย มันต้องเอาเชือกร้อย
โอ้เหนื่อยมากเลย
ไม่เท่าไรล่ะ
<laughs> อันนี้เหนื่อยมากครับ
เว้ยไอ้ไว้มันไม่เท่าไรไว้กับมันน้ำมันแรงไง
เหรอนี่ของพี่ตัวนึงนี่ได้เห็นป่ะ
เหรอโอเค
<laughs> ว้า
อ่ะ ยอด
ติดเบ็ด มันติดเบ็ดมา
พอนั่งหน่อย
เลย
ปลาดุกทะเลไง
ฮะ
ปลาดุกทะเล
อืม
โอ้ มึนแหละ ขึ้นมาแรงแล้ว
ปลา โอ้นี่ปลากระบอก
ก็ยิงมากระบอก
ปลากระบอก
แม่งปลาดุกทะเลทิ่มนิ้วเลยดิเจ็บที่เป็นไงเมื่อกี้สัก
จริงเหรอ
มันมันทะลึ่ง
โอ้ดูทะเลนะ
ไปหยิบออกที่มือของโง่เยอะไง เรียบร้อยกินที่นอนแล้วครับแน่ตัวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดไปแล้ว
จบถ่ายรูปให้หน่อยนะ พี่โจโยนโยนไส้นะถ่ายมันดูเยอะหน่อยเอาเอาปากก่อน ถ่ายคลิปอยู่ป่ะ
ได้เลย นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวหยออยู่ตัวนี้
อ่า
ใส่ไปเลย
อ้าว นี่ใหญ่ไปเลย
มา
นี่ครับคือผลงานนะฮะของอันนี้ออนทัวร์นะครับโอ้ หลายๆตัวเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือเพิ่งจะรอบแรกนะครับเดี๋ยวดูลุ้นต่อไปนะครับแถวนี้ปลาเก๋าเยอะนะฮะ
ก็เยอะเดี๋ยวเสียดายหลุดไปสองตัวง่ายๆเลย
หลุดไปสองตัวมันนึกว่ายิงโดนนะมั้งแล้ว
ยิงเลยมันไว้ไม่ไหวแล้วคันนี้
เหรอ
เอามือจับมันก็ดิ้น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 เราก็กลัวมันทิ่มไปมันก็เลยมุดไปใต้โคนหินแล้วไปไหนเลยเนาะก็เลย
อ้าวเหรอเสียดาย
เออตัวใหญ่กว่านี้
ส้มตำปะ
ดังเอาเลย
ดุกทะเล ปลาเก๋านะฮะปลากระบอกปลาดุกเออสามอย่าง ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ SunitJo Travel Channel เอ้ยไม่ใช่ครับ เที่ยวสะใจไปทั่วโลกครับ นี่ครับส้มตำ บนเรือ